สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยานะครับ หรือทางด้านสมองก็ หลังจากที่เราได้พูดเรื่องเกี่ยวกับโรคทางอายุรกรรมทั่วไปนะครับโรคความดันยาความดันมาสักพักหนึ่ง ก็จะขอกลับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องที่ ผมดูแลเป็นประจำนะครับ ก็คือเรื่องทางสมอง แล้วก็โรคทางระบบเส้นประสาทอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้จะพูดถึงภาวะหนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือ ภาวะเขาเรียกว่าความจำเสื่อมปลอม หรือว่าความจำเสื่อม แบบปลอมๆหรือว่าความจำเสื่อมเทียมก็ได้นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของภาวะนี้เราเรียกว่า pseudodementia นะครับ ซึ่งมันก็เป็นการเล่นคำ นิดหนึ่งคล้ายๆกับเวลาที่เราเจอ คนไข้พาร์กินสันนะครับ แล้วก็จะมีการแบ่งคนไข้ว่าเป็น พาร์กินสันจริงๆ หรือว่าโรคพาร์กินสัน หรือว่า พาร์กินสันเทียมนะครับ หรือที่ในทางการแพทย์ใช้คำว่า parkinsonism นะครับ ซึ่ง ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับภาวะพาร์กินสันเทียม กับโรคพาร์กินสันนะครับ เช่นกันนะครับ ก็คือ เกี่ยวกับเรื่องความจำเสื่อมเนี่ย ก็จะมีเรียกว่าความจำเสื่อมแบบ ภาวะความจำเสื่อมจริงๆเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีโรคที่เราได้ยินบ่อยๆ ก็คือพวก บ่อยที่สุดก็คืออัลไซเมอร์นะครับรองลงมาก็เป็นพวกกลุ่มพวกเขาเรียกว่า vascular dementia หรือว่าเป็นโรคความจำเสื่อมที่เกิดจากพวกโรคทางหลอดเลือดนะครับ ก็คือคนไข้ที่หลอดเลือดตีบบ่อยๆ หรือว่าหลอดเลือดฝอยเสื่อม หลอดเลือดฝอยตีบบ่อยๆเนี่ย ก็จะมีความจำเสื่อมตามมาได้ เดี๋ยวผมอาจจะพูดโรคนี้ในคลิปต่อไป เพราะว่า เป็นโรคที่พบบ่อยรองจากอัลไซเมอร์นะครับ นอกนั้นก็เป็นโรค ความจำเสื่อม ที่แก้ไขได้ต่างๆนะครับ พวก เลือดออกในเยื่อหุ้มสมองนะครับ น้ำในโพรงสมองเยอะนะครับ หรือว่าเกลือแร่ต่ำอะไรต่างๆ ก็เป็นโรคทางความจำเสื่อมที่แก้ไขได้นะครับ แล้วก็มีโรคความจำเสื่อม จริงๆเลยนะครับ เป็นเพื่อนๆกับอัลไซเมอร์ แต่ว่าอาจจะเจอน้อยกว่านะครับ อย่างเช่นพวก FTD นะครับ พวก Frontotemporal Dementia นะครับ CBD หรือ Corticobasal Degeneration นะครับ แล้วก็ มีโรคความจำเสื่อมต่างๆอีก แล้วแต่ชนิดที่ หรือ area ที่คุณหมอ เห็นว่ามีความผิดปกติในด้านสมองฝ่อตัวลงนะครับ รวมทั้ง อาจจะเป็น โรคอะไรที่หายากๆเรียงตามลงมานะครับ ก็ไม่ขอพูด ให้ลงรายละเอียดลึกเกินไปนะครับคราวนี้อีกภาวะหนึ่งที่เป็นติ่งของ อาการความจำเสื่อมเนี่ย ที่เรียกว่าหมอจะต้องแยกออกมานิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในหมวดของเขาเรียกว่าความจำเสื่อมเทียมนะครับหรือว่าความจำเสื่อมแบบปลอมๆแล้วกันนะครับ ภาษาอังกฤษของโรคนี้นะครับเราจะเรียกเป็นภาษา กรีกหรือลาตินว่า pseudo dementia นะครับ pseudo เนี่ยมันเป็นคำเหมือนเขาเรียกว่า prefix คือหมายถึงว่า เป็นคำที่เอาไว้เติมนะครับ ข้างหน้าคำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเป็นการขยายคำข้างหลังว่ามันหลอกๆมันปลอมๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าคำว่า pseudo เนี่ยไปเติมในคำว่า dementia ซึ่งแปลว่าความจำเสื่อม มันก็จะแปลว่าความจำเสื่อมหลอกๆความจำเสื่อมเทียมๆนะครับ หรือว่า เอาไปเติมในคำไหนก็ตามเช่น pseudo science ก็คือ อะไรที่มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์แท้ๆครับเป็นสิ่งที่มันเรียกว่าเป็นความเข้าใจผิดไม่ใช่วิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะเรียกว่า pseudo science ก็คือมันไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์แต่ว่ามันแค่ความเข้าใจผิด ของแล้วเราเข้าใจว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์เท่านั้นเองแต่จริงมันไม่ใช่นะครับนั้น pseudo เนี่ยมันเป็นคำที่เอาไว้เติมเพื่อให้ ขยายคำว่ามันจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะมันทำให้เราเข้าใจผิดมากกว่า ว่าเป็นอันนั้นนะครับงั้นหมอจะลองเขียนคำนี้ให้ดูนะครับซึ่งเป็นคำที่อ่านยากนิดนึงนะครับ คำนี้คือ pseudo นะครับแปลว่าหลอกๆหรือปลอมๆเทียมๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้มันขึ้นด้วยตัว P แต่มันอ่าน pseudo นะครับ อันนี้คือ dementia ที่แปลว่าความจำเสื่อมนะครับ ก็ คราวนี้จะมาพูดว่าไอ้คำว่า pseudo dementia หรือว่าความจำเสื่อมเทียมๆปลอมๆเนี่ย ในทางการแพทย์เนี่ยมันค่อนข้างระบุไว้ แคบนิดนึงนะครับว่า มันเป็นอาการความจำเสื่อมเนี่ยที่เกิดจาก2โรคหลักๆนะครับก็คือ โรคทางด้าน depression หรือว่าโรคทางด้านซึมเศร้านะครับ2ก็คือโรคทางด้านเกี่ยวกับ delirium นะครับหรือว่าจริงๆหมอเคยพูดไปแล้วภาวะนี้ก็คือ ภาวะสับสนชั่วคราวนะครับของผู้มักจะเจอในผู้สูงอายุแล้วกันนะครับขอขยายความ2โรคนี้ นิดนึงว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงมาอยู่ในหมวดของความจำเสื่อมได้นะครับ โรคซึมเศร้าเนี่ยนะมันจะเกี่ยวอะไรกับความจำเสื่อมนะครับ หรือว่าภาวะสับสนชั่วคราวมันเกี่ยวอะไรกับความจำเสื่อมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าก็แน่แหละครับก็คืออย่างที่หมอได้พูดไปก็คือว่า เวลาเราดูผู้ป่วยความจำเสื่อมเนี่ย ความจำเสื่อมก็คือว่าสมองส่วนต่างๆนะครับที่โดยเฉพาะการประเมินคะแนนทางด้านผิวสมองเนี่ยเราก็จะประเมินคะแนนทางด้านความจำนะครับ ประเมินคะแนนทางด้านการใช้ภาษา ประเมินคะแนนในเรื่องเกี่ยวกับ การ เดินทางการไม่หลงทิศทางนะครับ ประเมินเกี่ยวกับเรื่อง ความคิดการวางแผนแล้วก็ประเมินเกี่ยวกับ การใช้งานอุปกรณ์ต่างๆความสามารถต่างๆที่คนไข้เคยทำนะครับการประเมิน 4-5 ด้านที่หมอพูดมาเนี่ยมันมารวมเป็นคะแนนนะครับแล้วก็คุณหมอก็จะดูว่าถ้าคะแนนน้อยกว่าเท่านี้นะประมาณ 22 23 เต็ม 30 เนี่ย ก็ถือว่าคนไข้เริ่มมีภาวะความจำเสื่อมนะครับ ก็จะมีการคิดคะแนนขึ้นมาครับคราวนี้ ในโรคต่างๆที่หมอพูดไปอย่างเช่นอัลไซเมอร์เนี่ยเขาก็มักจะเสียคะแนนทางด้านเรื่องความจำนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการรู้ว่าตอนนี้กลางวันกลางคืนนะครับหรือว่าเสียคะแนนเกี่ยวกับการจดจำทิศทางการหลงทาง ค่อนข้างเยอะก็จะทำให้คะแนนเขาตกลงไปอยู่ในหมวดของ โรคความจำเสื่อมนะครับ คราวนี้มันมีภาวะอยู่2สภาวะที่หมอพูดไปก็คือภาวะซึมเศร้านะครับ กับเขาเรียกว่าภาวะสับสนชั่วคราวของคนไข้เนี่ย ที่จะทำให้คนไข้เนี่ย จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความจำนะครับ แต่พอทำข้อสอบที่หมอให้ทำในห้องตรวจเนี่ย คนไข้จะทำคะแนน ทดสอบได้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ หมายความว่า ผมลองยกตัวอย่าง ภาวะซึมเศร้าให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็น เรียกว่าภาวะตรงๆเลยแล้วกันที่ ในทางการแพทย์เราใช้คำว่า pseudodementia ก็คือ ความจำเสื่อมเทียมหรือความจำเสื่อมแบบปลอมๆนะครับเนื่องจากว่าผมยกตัวอย่างนะครับเช่น คนไข้กลุ่มนี้เขาจะมี หลักๆเวลาเรา มีอาการซึมเศร้าเนี่ยเราก็จะมีการสนใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อยลงนะครับแล้วก็ทำให้สมาธิจดจ่อกับเรื่องที่ กำลังทำต่างๆเนี่ยลดน้อยลงนะครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้ อยากจะสนใจเรื่องอื่นนะครับที่เข้ามาทดสอบเราหรือเข้ามาเทสเราในช่วงนี้เพราะเรามีเรื่องที่ค่อนข้างกังวลใจแล้วก็ยึดติดในใจเราอยู่ว่าเรามีเรื่องที่เราไม่สบายใจนะเราหดหู่อยู่นะ เรา สมองเราเนี่ยไม่อยาก รับการทดสอบหรือรับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับไม่มีสมาธิที่จะไป ทำเรื่อง ในกิจวัตรประจำวันทำงานทำอะไรเราเก็บตัวแล้วเราก็ครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องที่เรา ซึมเศร้านะครับ ฉะนั้นเวลาคุณหมอเนี่ยยื่นทำข้อสอบให้เนี่ย หรือเวลาเทสขึ้นมาในห้องตรวจเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าคนไข้เนี่ย จะ ไม่มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่คุณหมอเทสนะครับ เพราะฉะนั้นคะแนนที่ได้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าคะแนนที่ ต่ำกว่าความจริงครับทั้งๆที่เขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ความจำเลยแต่ว่าเขาเนี่ยไม่สนใจที่จะทำเทสแบบเต็มความสามารถของเขาเนื่องจาก เขาเนี่ยมีภาวะซึมเศร้าซึ่ง เป็นตัวขัดขวางการที่หมอจะมาเทสและให้เขาได้คะแนนตามความจริงนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า มีการเทสเรื่องเกี่ยวกับ ความจำนะครับใครอาจจะเคยเห็นหรือว่าเคยเห็นผมตรวจในห้องตรวจหรือหมอท่านอื่นๆตรวจนะครับว่าเวลาเรามีการเทสเรื่องความจำเนี่ยเราก็จะให้จำ ของ3อย่างนะครับว่าอย่างเช่นมีดอกไม้สิงโตรถไฟนะครับ แล้วหมอให้พูดนะหมอให้จำอะไรไปนะดอกไม้สิงโตรถไฟคนไข้ก็พูดตามนะครับ อีก5นาทีเดี๋ยวหมอจะมาถามใหม่นะว่าคนไข้จำได้หรือเปล่าว่า สิ่งที่หมอให้จำไปเมื่อกี้ครับคืออะไรบ้างนะ คนไข้ที่เป็นโรคความจำเสื่อมแท้ๆเช่นอัลไซเมอร์เนี่ย เมื่อเขา พูดตามหมอเนี่ยว่า สิ่งที่หมอให้จำไป3อย่างคืออะไรเนี่ย พอเขาพูดไปเสร็จเนี่ย เขาก็จะพูดตามหมอได้นะครับ แต่หลังจากนั้นอีก5นาทีเนี่ยเนื่องจากระบบ ที่มันบันทึกความจำของเขาเนี่ยมัน ฝ่อลงไปนะครับสมองส่วนนั้นฝ่อลงไป ทำให้ เขาพูดตามหมอได้ก็จริงแต่อีก5นาทีเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะดึงความจำ ที่เพิ่งเกิดขึ้น5นาทีนั้นน่ะ ออกมาได้ก็จะตอบผิดหมดเลยนะครับ โดยมากก็จะหันไปถามคนข้างๆหรือว่าอาจจะตอบหมอได้ซ้ำว่าเอ๊ะคุณหมอให้จำอะไรไปแล้วเหรอยังไม่ได้ จำอะไรกันเลยนี่หมอมาถามทำไมนะครับ ส่วนคนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับความจำ ถ้าหมอ ให้เขามีสติดีๆแล้ว ให้จำของ3อย่างเนี่ยอีก5นาทีเขาตอบได้แน่นอนนะครับแต่เนื่องจากตอนที่เขาฟังหมอเนี่ย เขามีเรื่องอื่นให้คิดอยู่นะครับแล้วก็สมองเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะรับสิ่งใหม่ เรามีความเก็บตัวครับมีความ ไม่อยากไปยุ่งเรื่องอื่นเรื่องใหม่ๆเพราะฉะนั้นอาจจะมีความเป็นไปได้สูงว่า จริงๆเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่ได้สนใจที่จะจำ สิ่งที่หมอพูดให้ไปเลยนะครับ ไม่มีสมาธิไม่มีจิตใจจดจ่อกับเรื่องที่หมอให้จำฉะนั้น เป็นไปได้สูงว่าเขาก็จะเสียคะแนนในเรื่องความจำไปเพราะว่า เขาไม่สนใจที่จะจำสิ่งที่หมอเทสคล้ายๆกับว่า เหมือนเราคุยโทรศัพท์ไปด้วยนะครับแล้วหมอก็มาเทสว่า ให้ทำของ3อย่างนะแต่ว่าทั้งที่เรากำลังโทรศัพท์อยู่นะครับกำลังคุยกับอีกคนหนึ่งอยู่พอเราไม่มีสมาธิจดจำในสิ่งที่มีคนมาพูดเนี่ยเนื่องจากเรามีเรื่องที่เราต้องครุ่นคิดอยู่เนี่ยหรือจิตใจเราไม่พร้อมเนี่ย ทำให้ มีสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาให้เราจดจำเนี่ยเราจะไม่สามารถจดจำได้แบบเต็มร้อยครับและแน่นอนล่ะสมมติผมกำลังคิดเรื่องอื่นอยู่หรือโทรศัพท์อยู่แล้วมีคนมาบอกให้ผมจำของ3อย่าง พอผมคุยโทรศัพท์เสร็จผมอาจจะบอก คนที่ให้จำว่า เมื่อกี้จำอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าให้จำอะไรเพราะว่ากำลัง คิดเรื่องอื่นอยู่กำลังโทรศัพท์คุยกับอีกเรื่องกับอีกคนนึงอยู่ หมอไม่ได้ตั้งใจจะฟังเรื่องเมื่อกี้เลยนะคุณพยาบาลช่วยพูดใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ย มันมีความเป็นไปได้ว่าคะแนนเทสในการความจำจะต่ำลงนะครับ แล้วก็ คล้ายๆกับการเทส ในแง่อื่นหมดเลยนะครับทั้งเรื่องภาษาเรื่อง การ จดจำทิศทางนะครับ เรื่องความสามารถต่างๆเนี่ยเมื่อหมอให้ทำเนี่ยเขาไม่ได้มีจิตใจอยากจะทำในตอนนั้นเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงเลยว่า คะแนนที่ได้ก็จะต่ำกว่าความจริงนะครับและบางคนเนี่ยพอเรา อย่างที่เจอบ่อยๆเลยเนี่ยเมื่อ สมมติว่ามีการคะแนนการทดสอบเนี่ย ส่งมาให้ผมดูเนี่ย อาจจะทดสอบจากที่อื่นหรืออาจจะทดสอบจาก โรงพยาบาลอื่นนะครับหรือว่าจะทดสอบ จากผมเองนะครับแล้วเอ๊ะ ดูน้อยมากเลยนะ แต่พอเรารักษาโรคภาวะซึมเศร้าเขาเนี่ยปรากฏว่าคะแนนพวกนี้ขึ้นมาเป็นปกติเลยก็มีนะครับฉะนั้น กลุ่มคนไข้กลุ่มนี้เขาไม่ได้เป็นโรคความจำเสื่อมการที่คะแนนในการทดสอบเขาน้อยเนี่ยเขาเป็นจากที่เขาเนี่ยไม่ได้ ใช้ศักยภาพของเขาในการทดสอบเนี่ยได้อย่างเต็มที่เพราะว่ามีเรื่องบางเรื่องมีอาการทางด้านอารมณ์อะไรที่มาขัดขวางความสามารถของเขาอยู่ณช่วงนั้นนะครับฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ กลายเป็นว่าแทนที่เราจะต้องรักษาให้ยาความจำเสื่อมเนี่ยเราจะต้องไปให้ยา รักษาเรื่องภาวะซึมเศร้าแทนหรือในบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นเยอะเนี่ยคือเรื่องซึมเศร้าเนี่ยมันก็มีเป็นสเปกตรัมหรือว่ามีความรุนแรงของโรคครับบางกรณีที่เป็น น้อยๆคนไข้ปรับตัวเองได้นะครับก็ให้ยาหน่อยให้เวลาคนไข้ หน่อยเนี่ยเขาก็สามารถปรับตัวได้ครับแต่ในบางกรณีเนี่ยก็ต้องหมอเองก็จำเป็นต้องปรึกษาคุณหมอจิตเวชเพื่อ ให้รักษาแบบจริงจังครับแต่ว่า โอเคละถึงแม้ว่าคะแนนความจำเสื่อมเขาจะน้อยเนี่ยแต่บางทีเนี่ยถ้าเราไม่ได้ดูกระดาษ ที่เทสเนี่ย เราดูคนไข้เนี่ยคุณหมอที่ดูจะพอรู้ว่า เอ๊ะอันเนี้ย คะแนนที่เขาได้ตอนที่ทำข้อสอบเนี่ย มันมีอะไรที่เป็นเหมือนทริคนะครับเป็นเหมือนอะไรที่มันเป็นหมอเนี่ยเหมือนกับ สังเกตเลยดูโหงวเฮ้งแล้วเอ๊ะมันอย่างนี้เขาไม่น่าจะใช่โรคความจำเสื่อมแล้วเขามีอะไรอย่างอื่นที่บดบังความสามารถในการเทสของเขาอยู่นะครับบางทีในห้องตรวจเนี่ยเราประเมินสบตาคนไข้เนี่ยเราก็พอทราบเหมือนกันว่าอันนี้แหละเขาอาจจะไม่ได้เป็นโรคความจำเสื่อมแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอันที่ก็ต้องบอกว่า โรคซึมเศร้าเนี่ย บางทีก็ไม่ได้เจอในคนอายุน้อยนะครับคนอายุเยอะเนี่ยก็เจอบ่อยเหมือนกันฉะนั้นจะบอกว่า โรคความจำเสื่อมเนี่ย ก็เจอในคนอายุเยอะด้วยครับโรคซึมเศร้าเนี่ย บางส่วนก็เจอในคนอายุเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นภาวะ pseudodementia เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้เรียกว่า common sense ของหมอหรือการ ดู ลักษณะของคนไข้นะครับนอกเหนือจากการเทสปกตินะครับ ก็อันนี้เป็นอันที่เรียกว่า คิดว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงภาวะนี้แต่ว่า ในทางการแพทย์เนี่ยบางที ก็นานๆผมก็ นึกขึ้นมาได้ทีนึงว่าอ๋อเราเคยเรียนเรื่องนี้ไปตอนที่เรียนเฉพาะทางแล้วก็ นานๆทีแล้วก็เจอคนไข้กลุ่มนี้เหมือนกันนะครับที่แต่ว่าก็ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ ก็จะต้องมารักษาโรคซึมเศร้าแทนที่จะมารักษาโรคความจำเสื่อมนะครับ แล้วก็อีกภาวะหนึ่งก็คือที่หมอติดไว้เมื่อกี้ก็คือภาวะเขาเรียกว่าสับสนชั่วคราวหรือว่าดีลีเรียมนะครับ อันนี้หลายๆคนลองไปฟังในคลิปก่อนๆได้นะครับภาวะนี้มันจะเป็น ภาวะเหมือนกับว่าคนไข้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับว่า clouding of conscious ก็คือว่า เขาเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความจำหรือสมองอะไรมากมายครับแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยสารเคมีในสมองเนี่ยมันเกิดการ เปลี่ยนแปลงแบบรุนแรงสารเคมีที่ ใช้ในการพยุงสมาธิและความจำหรือแอซิทิลโคลีนเนี่ยมันเกิดการแปรปรวนเป็นสารกลุ่มโดปามีนกลุ่มอื่นเข้ามาแทนนะครับ มักจะเกิดในตอนที่คนมีอายุมากๆหรือคนไข้ที่เป็นโรค สมองเสื่อม นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยนะครับหรือสมองเสื่อมเยอะก็ตามนะครับหรือคนแก่ธรรมดาก็ยังได้นะครับเกิดจาก คนไข้กลุ่มนี้คนมีอายุกลุ่มนี้ อาจจะไปมีอะไรกระทบกระเทือนจากภายนอกเข้ามาอย่างเช่น ที่เจอบ่อยก็คือหลังผ่าตัดนะครับหลังจาก การดมยาแล้วเปลี่ยนสถานที่การนอนนะครับหลังจากได้ยาแก้ปวดบางอย่างที่ทำให้เคลิ้มหรือง่วงนอนนะครับนึกถึง คนที่ได้ยานอนหลับแต่ว่า ไม่หลับนะครับเหมือนฝืนๆนะครับ แล้วก็ ก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูเบลอๆไปหมดนะครับในคนไข้เนี่ย บางทีอาจจะ จำใครไม่ได้จำญาติไม่ได้เลยนะครับไม่รู้ว่านี่กลางวันหรือกลางคืนนะครับพูดเพ้อไปเรื่อยๆเลย ผมแน่นอนใครที่มี ญาติหรือเคยดูแลคนสูงอายุเนี่ยผมว่าต้องเคยเจอภาวะนี้แน่นอนอยู่ดีๆนะเปลี่ยนเป็นคนละคนนะครับ เช่น จำ ลูกหลาน วันอยู่ดีเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจำลูกหลานไม่ได้เลยหรือตอนกลางคืนเนี่ยที่เจอบ่อยคือตอนกลางคืนเนี่ยจำใครไม่ได้เลยนะครับเห็นจิ้งจกตุ๊กแกอยู่ตามมุมบ้านนะที่ไม่มีเลยนะครับมีหยักย่องหยักไย่เอามือขยุกขยิกไล่ตามจับนะครับแล้วก็ ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ไหนนะครับสับสนสถานที่นะครับสับสนเวลาจำบุคคลต่างๆในบ้านไม่ได้นะครับ แล้วเพราะนั้นก็จะเกิดอาการบางคนเนี่ยก็คือไม่นอนนะครับก้าวร้าวแบบว่าพูดไปเรื่อยๆพูดไม่นอนพูดพึมพำเพ้อเพ้อหรือบางคนเสียงดังตวาดคนนั้นคนนี้นะครับ พูด เรียกว่าพูดไปเรื่อยๆครับลงเตียงผุดลุกผุดนั่งเข้าห้องน้ำเดินวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับภาวะนี้เป็นภาวะที่ ยึดและอยู่ดีๆเนี่ย บางทีอาจจะเกิดจากแค่ นอนไม่หลับ 2-3 คืนหรือติดเชื้อมีไข้ต่ำๆอะไรเนี่ยก็เกิดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลังผ่าตัดเปลี่ยนที่นอนนะครับ นอนอดนอน 2-3 วันนะครับมีไข้ นะครับ เกิดแร่แปรปรวนเนี่ยผู้ป่วยสูงอายุเกิดภาวะนี้ได้นะครับพอรักษาเสร็จเนี่ยสมมติว่า วันสองวันคุณหมอให้ยารักษาแล้ว พอคนไข้กลับมาเกิด หายจากภาวะนี้เนี่ยคนไข้จะดูเหมือน ผู้สูงอายุคนปกติเลยที่เคยรู้จักกันมาจำคนนั้นได้จำคนนี้ได้ เหมือนเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย เกิดแบบ ผ่านไปแบบโดยที่เขาเองก็จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ภาวะนี้เราเรียกว่าภาวะดีลิเลียมนะครับเป็นเขาเรียกว่าภาวะสับสนชั่วคราวนะครับ ก็เคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆแล้วว่ามีอะไรกระตุ้นแล้วจะป้องกันภาวะนี้ได้ยังไงนะครับ อันนี้แน่นอนเวลาหมอทำเทสเกี่ยวกับเรื่องความจำเนี่ย อย่าว่าแต่เทสที่หมอให้ทำเลย คนไข้ยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้กี่โมงกี่ยามนะครับ ตอนนี้หมอให้ทำนั่งอยู่ที่โรงพยาบาลคนไข้ยังไม่รู้เลยนึกว่าอยู่บ้านนึกว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าหมอที่ให้ทำเทสเนี่ยคนไข้ยังไม่รู้เลยบางทีว่านี่คือหมอเพราะว่าทุกอย่างมันสับสนไปหมดนะครับนึกว่าเป็น คนนั้นคนนี้จำญาติยังไม่ได้เลยจำหมอก็จำไม่ได้ว่าคนนี้คือใครนี่คือคนที่มาเทสเรานี่เป็นหมอเหรอนึกว่า เป็นคนอื่นเป็นคนไม่รู้จักเขาไม่ใช่หมอหรอกอะไรเงี้ยนะครับงั้นมันเป็นไปได้สูงที่คนไข้กลุ่มนี้ถ้าหมอไปทำ test ช่วงนั้นพอดีเนี่ย ก็จะได้คะแนนที่ต่ำลงมากนะครับ งั้นก็เป็นอีกภาวะหนึ่งที่ต้องรักษาให้หายก่อนต้อง detect ต้องคัดกรองให้เจอก่อนว่าเป็น delirium และรักษาภาวะสับสนชั่วคราว เราก็จะได้คะแนนของเขา กลับคืนมาที่แบบบางทีอาจจะไม่เป็นโรคความจำเสื่อมเลยด้วยซ้ำนะครับ นั้นหมอก็จะฝาก คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับโรคทางด้านสมอง ความจำเสื่อมที่ไปคาบเกี่ยวกับภาวะทาง จิตวิทยา2อันก็คือภาวะซึมเศร้า กับภาวะเขาเรียกว่าสับสนชั่วคราวหรือ delirium นะครับ ซึ่งสองสภาวะนี้รวมๆกันเราจะเรียกภาวะนี้ว่า pseudodementia ครับหรือว่าความจำเสื่อมแบบเทียมๆแบบเก๋ๆหรือแบบปลอมๆนี่นะครับก็ขอบคุณครับที่รับฟังคลิปนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับสวัสดีครับ